ได้เดี๋ยวเราคุยกันก่อน เดี๋ยวเราเตรียมก่อนนะเดี๋ยวผม5504เนี่ยผมจะนำไปเขตต่อเขตแล้วเดี๋ยวจะมีรถทางหลวงเนี่ย ต่อเขตอีกทีเหมือนกันแล้วของรถคันเนี้ย ติดต่อทางนี้ได้ไหม15100ครับ แล้วเดี๋ยวคันนี้ไปเปลี่ยนจุดไหนครับ
กำแพงเมืองห้าแยกครับ
กำแพงเมืองห้าแยก
อันนั้นที่วิ่งยาวเลยครับ
ได้แล้วเดี๋ยวติดต่อทางวอนะติดต่อตลอดทุกสายเลยนะครับ
ได้ครับ
ทั่วโลกเลย
151000นะของขายพี่นะ
ถ้าจะมีอะไรสัญญาณต้องไปหูอะไรก็ได้ถ้าเดี๋ยวติดต่อไม่ได้ครับต้องไป หูว่าไป ครับ ครับเข้าใจแล้วเนาะเราจะเดินทาง15100
151,000 เออ
ครับ เรียบร้อยนะ
ใช่
กระบะดำช่องซ้ายครับกระบะดำครับขับช่องซ้ายด้วยครับ3888ช่องซ้ายด้วยนะครับ กระบะช่องซ้ายด้วยครับ รถช่องทางด้านซ้ายชะลอให้รถทางขวาเข้าช่องซ้ายด้วยครับ2664ช่องซ้ายครับขอบคุณครับ
ไปเราจาก5503 5503ราบ42ต่อจาก504ไว้3ด่านตรวจป่าตึง
พยากรณ์
นะครับ504 123
เดินทางปลอดภัยนะครับ